ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็อยู่กับพวกผมสองคนในช่อง
Pang Poh family ฮู้ฮู้
วันนี้นะครับพวกผมก็จะมาเล่นเกมสองคนต่อสู้สองคนนะครับไป
โจ้เว้ย
ดูกันเลยครับทุกคน
เอออยู่นะ
นี่เราก็จะมาใส่อาวุธนะครับ แล้วก็เลือกดาบนะครับ อาวุธแรกเลยครับ นี่ตั้งแต่มีดาบนะครับ แต่งตัวได้นะครับ นี่แต่งตัว ผมแต่งตัว วันนี้ดีกว่า หอดพอนะครับคน นี่นำเลย เป็นกำลังใจให้ พวกผมสองคนนี้นะครับ อะไรอะแต่งตัวกิ๊กก๊อกเออติดตัวกิ๊กก๊อกดูดูดู ดูดูดูทำตัวดิ แต่งตัวกิ๊กก๊อกเกิน นี่ ดูดูดูคนจริงนี่เขาแต่งตัวอย่างนี้กันเข้าใจไหม นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเถอะจิมาเราสุ่มด่านครับส่วนไปเริ่ม อะไรครับอึ้ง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 
ได้ โอเคอยู่ จะสู้กับข้าเหรอ ตกไปซะ
คือการคุณแบกคนนี้ผมตัว รีบฟูอีโง่ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยตายซะตายซะยุ้ยเต้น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  หนุ่มดำหนุ่มดำหนุ่มดำดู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 บินบินบินเชอบินเชอ
ได้เดี๋ยวเจอ
มารอบที่สองนะครับประมาณ1 คะแนนนะครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
มาดิมาดิ
ไอ้นี่
ปลาปลา
ไอ้นี่ไอ้นี่เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อุ้ย
เออเออ
ไปไปไกลไปเฮ้ยถึงมาแล้ว
เออ
ไป ไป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 เอ้ย
เอ้ยโว้ย
ดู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 คือผมขอเปลี่ยนอาวุธหนึ่งครับ สุ่มอาวุธครับสุ่มอาวุธทางนี้
อุ้ย
มา สุ่มอาวุธ
อ้าว
สุ่มอาวุธ ไปทุกคน let's go
ได้เดี๋ยวจะเจอนวด
มาเถอะมาเถอะ
คนแก่ใส่หนวด
เฮ้ย อะไรอ่ะดิ
เฟี้ยงตุ้มไป1 เม็ดใจ1 เม็ดเฟี้ยงเออ
เจ็บนะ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 อุ้ยทำอะไรติดขาฉันก็ทำอะไรติดขาฉัน ได้เจอเจอเจอ
เปรี้ยงปรุงปรุง
อุ้ยได้ด้วย
ปลิวตุ้มปลิวตุ้ม มานี่นี่นี่ เอาแรงนี้ไปกิน
ไอตัวเล็กด้วยตัวนี้
เออเออเออ
ตายแล้วตายแล้ว
อืมอื
เอ้ยเราจะหนีไม่ทัน
ม เว้ยเฮ้ย
เอ้ย
ตุ้ม
จิ๊บ
เฮ้ย
ไอ้สู้ต่อไปได้หรอกอุ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเอ้ยจิ้มตูจิ้มตูจิ้มตูไปหนึ่งทีจิ้มตูไปหนึ่งทีจิ้มอีกหนึ่งทีตายเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เราตายครับไม่ใช่
ตุ้
เขาตายโอเค
ม
มาอันที่สอง ลูกอมทำอะไรเนี่ยเอาไปทำอะไรวะ อุ้ยเอาดีเอาดีเอาดีเออตายซะอีกก็ เดี๋ยวลูกอมดูดเลย เฮ้ยมันดูดยังไง เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดอ่านดูดในดูดดูอมเลย เออไปไป นี่เอาแม่ลูกอมลูกอมดูลูกอมดู
โอ้ย
โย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 
เฮ้ย
อะไรอย่าเจลูกอมพี่มันดูดแรง
ว้าว
ระเบิดระเบิดระเบิดดีครับอันนี้เราจะไม่ทำอะไรกันนะครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ยิง
เว้ย
เฮ้ย ไปก่อนหนึ่ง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 ก่อน นี่ก็
เอ้ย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  ติ้วตุ้มเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันจะระเบิดแล้วครับมันจะระเบิดแล้วครับใครตายแล้วครับตอนนี้
เอ้ย เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ออกไป
ใครตายวะ เอ้ยผมชนะยูยู
เอ้ย โอเค
มานาทีอะไรนะนาทีสาม
ปิ้วปลิงปลิวปลิว
เอาดิไปกินเอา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 ไปกิน
ปลุงเว้ยเว้ยเว้ย
เอาไปกิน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 
เอาแรง แรงพลงแรงพลง
อันนี้พีที่สองเลยนะครับก็จะโหดกว่าเดิมหน่อยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ยเฮ้ยกับโตกับโตกับโตโอเคโอเค
ตุ้ม
ต่อไปสวงมันสวงมันเอ้ยนี่เอ้ยแต่ว่า
เฮ้ยปลุง
สวงไม่ตายทำไมสวงไม่ตายใช่ไหมสวงไม่ตายใช่ไหมสวงไม่ตายใช่ไหมสวงสวงสวงเอาไปไป อย่าใครสวงอย่าพี่สวง นี่บอกแล้วอย่าสวงเอ้ยตีกับดักไว้ซะอีกเงาะ โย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 โอ้ยโต
เอ้ ยอะไรวะเนี่ย
ไป อันที่สี่ครับทุกคน อะไรวะเนี่ย ยิงไปหนึ่งดอกยิงไปอีก
ปิ้ง
เฮ้ย อะไรวะบ้านแคบเกินนะทุกคนเนาะครับ
อุ้ยอุ้ยปลุย
โอเค
เอาไม่ได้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 
ไปลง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 ไปดิเฮ้ย อ้าว ผมตายกันครับ ก็งั้นนะครับนะเออ อยู่ดีเท่าไหร่ได้กี่คะแนน โอ้3-3จะสู้ผมได้งั้นเหรอ ผม
อุ้ย
ตายไปซะตายซะ
เออ
แพ้ก็เงียบไปนั้นแหละ
เออ
เออแพ้ก็เงียบไปนั้นแหละยิงอะไรมาแพ้ก็เงียบไปนั้นแหละ
โอเคได
เออ้เงียบไปดิเงียบไปดิ
เปรี้ยงไปหนึ่งดอก
โอ้ย เหยียบหัวมันซะ
เอ้ย
ไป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  ลงไปดิบอกให้ลงไป
ได้
ดีพี่ตัวใหญ่โชว์พี่ตัวใหญ่โชว์เลยโยโชว์โยโชว์ โจโจเอ้ย
อะไร
บอกแล้วบอกแล้ว
โอเค 43 43
53ครับ53 53 53สุดท้ายมืออะไรมือกระจอกกระจอกอุ้ย เอานะเอาเรื่องนะอุ้ยไฟแรงไฟแรงไฟล้านไม่อื้อไฟล้านไม่อื้อ
ไฟแรงนะไฟแรงไฟ ไฟลาดไป
เอ้ยไฟล้านไฟล้าน
ไฟลาด
ไฟล้านไฟล้านไฟล้านไม่อื้อ
ไฟรู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 ยิงไปอีกหนึ่งทีเป็นไงเป็นไงฟาดหัวไปอีกหนึ่งทีฟาดหัวไปฟาดหัวไปเอ้ยกระเด็นกระเด็นอุ้ย มาดิมาดิเฮ้ยผมนึงครับผมเดินไม่ได้ทุกคน ยิงไปอีกหนึ่งทีอุ้ย
เอ้ย
แล้วก็ฟาดหัวไปฟาดตูดไปหนึ่งที
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เสียบตูดไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้จังหวะนี้มาไงจังหวะนี้ว่าไง ดีดีเฮ้ยผมเดินไม่ได้ครับทุกคนอย่าอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กิบอัพหนึ่งทีกิบอัพหนึ่งทีแล้วก็
เฮ้ย
กลับมาฟาดหัวอีกหนึ่งทีกลับฟาดหัวอีกทีแล้วก็ไอ้ตีหัวแตก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ตีหัวแตกครับคนดูดูดู นี่นี่นี่ ยู
เอ้ย
แพ้ก็เงียบไปแค่นั้นนะครับ แพ้อย่ามาสู้กับอาจารย์เฮ้ยอะไรนี่คืออะไรเนี่ย ไอ้มึงกลมลูกมึงกลม เลื่อนกล้วยทำมึงอะไปเราไปดัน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  เลื่อนกล้วยลาดกล้วยลาดกล้วยกล้วยลาดไปเอ้ยกล้วยลาดไปเอ้ย กินกล้วยหนึ่งทีเป็นไงฮะลื่นไปละลื่นไหมล่ะลื่นไหมล่ะอยู่ทำไมอยู่ทำไมอยู่ทำไม
เอ้ย เอ้ย
ลื่นกล้วยละลื่นกล้วยเว้ย
มาฉลามมาฉลาม เฮ้ย
นี่ก่อนก่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาทำไม
เฮ้ย
ตายก่อนเนี่ยเอ้ยโดนกล้วยลานมีอื้อ
เฮ้ย
โดนกล้วยลานมีอื้อ แม่คะแนน จบ เอาโอ้ย ไม่เป็นไรหรอกขออภัยด้วยนะครับ ลบทิ้ง
อุ้ยกวาลามีอื้อเอ้ย เฮ้ย
นี่ไม่กินหมูสักเท่าไหร่หรอก
กวยลานมีอื้อ
มาอันนี้อ๋ออันนี้ผมเคยเล่นแล้ว
เปรี้ยง
โอ้ยมึนเหม็นตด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 เสียบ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 
ปรึ้ ง ปรึ้ง
เสียบผมอีกหนึ่งทีเป็นไงน้องร้องไปดี ร้องไปดี
เปรี้ยง
ร้องไปดีร้องไปดีร้องไปดีอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปรึ้ ง
เฮ้ย ร้องไปดีร้องไปดี
เฮ้ย
ร้องไปดีร้องไปดี
อยู่ตุ้มเบ็ดตดไปเบ็ดตด
เหม็นตัวเองนะเหม็นตดตัวเองตดใจตดเหม็นเราตดคิดว่าตดเหม็นมากเหรอ
แมง อื้อ
เหม็นตดไปอื้อ ตายตายไปตายไหม ตายไปซะตายไปซะ เนี่ยคนจริงนะครับนี่มังกรมังกรอุ้ยมังกรลอย ตดนะอุ้ยเป็นล้านอื้อล้านอื้อตดล้านตดล้าน
ตดล้าน
ระเบิดเยอะ
อุ้ยนี่นี่นี่
ยิงหนีก่อนยิงหนีหนึ่งเคยิงแตะแตะแตะอีไปแตะ
เอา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 เออจ้า
ดีก่อนจังหวะนี้ดีก่อนดิเอาเราดูหัวตัวเองดูหัวตัวเองเอ้ย ลูกบอลลูกบอลมาขอลูก
ไหวซะพี่อึ้ง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกับแตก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 ไป
เฮ้ย
ไปไกลๆไป คิดเท่าไหร่วะเนี่ย
อุ้ย
ตายครับทุกคน โอ้ยนี่มันรู้อ่ะ แค่ครั้ง น่ะ8-4นำอะครับนำติดติดอะครับนำติดติดเลย
เฮ้ยย่า
ซูเปอร์แมนลอยตีตี หัวไปหนึ่งทีเป็นหัวหนึ่งทีเป็นไงเอ้ย เป็นไงน้องรู้จัก
เฮ้ยย่า
เซียนเปล่า
เฮ้ยย่าฟ้า
สี่เตะ
ฟ้าย่า
โดนตีมังกรทำไมเอามังกรมาทำไมเอามังกรทำไมเอามังกรทำไมมังกรทำไมเออเออเอออุ้ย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 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไฟลัดพี่อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
โอเคครับ มา ดีไปดียังคิดว่าเก่งคิดว่าเก่งไอ้คิดว่าเก่ง ก็จะสู้กับพี่ได้งั้นเหรอน้อง มังกรดูดพ้นอีกหนึ่งไปตกไปซะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเท่านี้นะครับ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนครับพวกผมสองคนทำคลิปต่อไปครับแล้ววันนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ